มื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยได้ ได้จิ้งหรีดพี่น้อง พอดีอันเสี่ยวบ้านสะเดาเพิ่นเอามาขาย ว่าแต่ สิเอามาทันลูกหลาลูกหลาผัดไปกรุงเทพก่อน ก็สินึ่งไว้เนาะพี่น้องไว้ถ้ากิน นึ่งแม่ใหญ่สำรวยก็สิใส่ ใส่ตะไคร้พี่น้อง ใส่ใบตะไคร้ ก็สิใส่ใบบักกูดนำพี่น้อง ใบตะไคร้ใบบักกูดล้างเรียบร้อยพี่น้องใส่ลง เดี๋ยวเวลาหนึ่ง หนึ่งอ้ายขึ้นสุกอะ ปีนลงเนาะพี่น้องเนาะคนให้เข้ากัน แม่สำรวยก็ได้ต้มขี้เหล็กนำพี่น้อง ต้มขี้เหล็กพอดีพ่อใหญ่ผู้วเดชเล่า ไปหาผักมื้อนี้ได้กิน ได้กินหย่อนพ่อใหญ่ผู้วเดช ไปหาผักไปเห็นขี้เหล็กก็เลยเก็บมา กะสิแกงมื้อแลงเนาะพี่น้องต้มไว้ อยู่สองตายายบ่กินอีหยังหลายดอกพี่น้องกิน แบบบ้านๆมันเบื่ออาหารตลาดไหมพี่น้อง เบื่ออาหารตลาด กินหลายก็บ่แซ่บมันบ่อยาก ได้กินอาหารบ้านๆมื้อเช้าป่นไก่แจ่วผักสะทอน ผักสะทอนผักกระโดนน้ำให้เพิ่นไปหามาแจ่วผักกระเฉด หน่วยกระเฉด แจ่วมันๆโอ้แซ่บกินข้าวแซ่บมื้อเช้า ก็นึ่งไว้ก็นึกอยากจังค่อยเอามาขัวมาทอดกินเนาะพี่น้องอันจิ้งหรีดนี่นะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้ากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้มียายสำรวยในเด้อจ้าช่องยายสำรวยพาเพลิน Channel เฮงๆรวยๆพี่น้อง